สวัสดีครับ
แล้วนะ
<laughs> อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <laughs>
เลวมาก
วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวเมืองนะครับ วันนี้เราก็มาถึงประโคนชัยแล้ว เอ้ยไอ้หนุ่มหน้ามน
ไม่
คนเมียเยอะ
ใช่ไหม
ใส่แมส
ถ่ายไม่ใส่แมสใส่หรือเปล่า สวัสดีนะครับ
ไปไหนนี่ฮะ
ไปเมืองครับ
ดูนะครับ แบบไม่มีคนขับรถต้องให้ผมมาขับนะครับ อันนี้ผมเอาค่าจ้างวันละ1,000พอครับ
นี่เงินที่ไหนจ้างลงรถไป
พันกีบ
พันกีบ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ไปจะนั่ง
เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวกันเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยอะไรอะ
โอ้ย
รุ่นตาเหลือง
แล้วคือ
กินทั้ง5-6 จานนะ ตอนนี้เราก็ถึง <laughs> มือโดนเตรครับท่านผู้ชม เราก็ถึงไฟแดงประโคนชัยแล้วนะ วันนี้คุณจะไปทำอะไรครับฮะ เมื่อคืนลอยกระทงเป็นไงบ้าง ได้กี่กระทง
เฮ้ย
กระทงไม่ได้ค่ะ เอาอะไรมาได้กระทงเลย
อ๋อไปเก็บกระทงโน
เอาไปลอยน้ำ
อาชีพใหม่เนี่ย
ไม่ได้ลอยเลยนะแบบคนรอจะเก็บรอไม้เขี่ย
เอาไปลอยปุ๊บคนอื่นเอาไม้เขี่ยปุ๊บเก็บตังค์ดีนะใส่ไป3 บาท ก็อื่นให้ใส่3 บาทเนาะดูในเน็ตมา ว่า
ใช่เหรอ
ไปดูดิ เห็นแชร์ในเฟซแล้วก็กดดูไง
ผู้หญิงให้ใส่กี่บาท
ผมก็ใส่3 บาทแล้วก็ใส่เล็บใส่ผม
เขาไม่อยากเกิดมาเจอพี่อ้อยแล้วพี่อ้อยมาขโมยตังค์เส้นผมเขา
เดี๋ยวสงสัยของคนนี้จะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า
ไม่อยากเป็น
เป็นเรื่องคู่จะอ้วก
เฮ้ย
เออแต่
เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
มันตกไปจานละ
หมดเท่าไหร่ ฮะ
130 บาทเอง
วันนี้โบเลี้ยงเองนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพ
ทำไมมันถูกวะเฮ้ย
กูว่าเขาคิดเงินผิดนะ
ไม่หรือว่า30
มึง35ยังต้อง
เอาแล้วจานละเท่าไหร่ล่ะเอาของผมมันจานธรรมดาไงก็ประมาณ35
นี่แค่30เหรอเนื้อเลยนะ
เราก็จะเดินทางกันต่อครับ กินข้าวอิ่มแล้ว
เบาๆดึก ร้านอร่อยที่ต้องบอก
ใช่ไหม
ใช่อร่อยไหมล่ะ
90พอ
ต้องคาดเข็มขัด
อย่ารัดมันรัดพุง
ขับรถมันก็ต้องรัดเข็มขัดดิ
ผม มันผัดดินไป
พอถึงเมืองแล้วก็ไปหาอะไรกินอีกใช่ปะ
พอละอิ่ม
ไม่พี่บอกตัวเอง
ตัวเอง
หิวน้ำชา
ชาชา
น้ำชา
ทำทอมแล้วเนี่ย
เอออย่าหาทำ
อีวง วงทำฟันกี่โมง
แล้วนัดหมอไว้ยังเนี่ย
เออบ่ายสอง
อันนี้กี่โมง
บ่ายสองเพิ่งเที่ยงเอง
จะบ่ายโมงแล้ว
แล้วเราจะไปยังไง
บอกไอ้บายแล้ว
แล้วกุญแจห้องอ่ะ เราจะไปราชภัฏไปส่องสาวกันครับ
ไปด้วย
อืม เบื่อ
ไปที่ไหนก็ได้ เขารักเดียว
เขารักเดียวรักเดียวไหม
รักใบหยก
รักหลาย
รักหลายคนอันนี้ก็
จำไว้
นี่จบไว้ ต้องรักหลายๆคน
อ่ะ
แต่กล้องน่ารัก ตอนนี้เราเดินทางถึงตรงไหนแล้วนี่
แสลงโทษ
แสดงโทนนะ
วันนี้
ต่อไปทำฟันนะครับฟันผุหมดแล้ว
เออฟันยัง
รู้สึกหิวอะไรไหม หิวอะไร
KFC
ฮะ
หวานหวานไงต่อไป
อะไรวะ
เค้ก
เค้กนี่ไงเค้กถึงแล้วเค้กกุ๊กไก่
เค้กบ้าน เค้กบ้านหนูอะ ต้องกินแล้ว
สนามบอล
ถ่ายเลยดิ
คิดถึงเบเกอรี่อะ
ถ่ายคน อยากดูคนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนเกือบถึงเมืองนะ
ตอนนี้เราก็จะไปทำฟันแล้วนะคะ
มาส่ง ตัวป่วนไว้แล้วนะครับ ส่งไว้ที่หอ แล้วเราก็จะไปทำใส่สีอะไร
ไม่รู้ เลือกก่อน
บอกทางด้วยนะจ๊ะที่รัก
ร้านอาหารเยอะมาก
มาก็น้องไม่อยู่ว่า
เรามาหาน้องแต่ว่าน้องซ้อมรับตาอยู่นะคะก็เลย ไม่ได้เจอกันเลย
ไปทางไหนอะ
ซ้าย
เดี๋ยวเขาจะไปทิ้งบอย ทิ้งอะไร
หรือว่าจะเข้าไปด้วยกัน
อ่ะโอ้เข้าไปทำไม เดี๋ยวคนที่อื่นมาทำอันนี้อื่นไม่มีที่นั่ง แล้วก็ไปกลับรถใช่ไหม
ใช่
จำไม่ได้หรอกว่าคลินิกอยู่ตรงไหนลืมแล้ว
ผู้สาวอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารักไหมล่ะ
เราต้องไปกลับรถตรงไหน
นี่ไง
กลับตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
อืมตรงนู้น
ต้องไปบนใช่ไหม
อืม
ฮะ
อืม
บุรีรัมย์เป็นเมืองที่ใหญ่กว่าสุรินทร์มาก เห็นอะไรกันบ้าง หลังเรา รีบไปดีกว่า เห็นช้อยแล้ว
ไปเลย
โอ้ ใช่ต้องทำวงเวียนอย่างเงี้ยไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> อันนี้อะไรราชภัฏเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ราชวัฒน์
เนี่ยเขาอ่ะเข้าเมืองบุรีรัมย์ทีไรอะแบบลงแบบ หาซอยไม่เจอเลยอะแบบ
อืม
รู้แต่ทางแบบเส้นหลักๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าแบบเข้าซอยเข้าแบบแบบ ตลาดอะไรเงี้ยโอ้โห อย่าหวัง ถ้ามาคนเดียว GPS รวน เลี้ยวซ้ายนี่
ใช่ วันนี้ปีหนึ่งรับตานะคะเราก็เลยไม่ได้เจอน้อง
แบมเรียนอะไรนะ
พรุ่งนี้มาอีกพรุ่งนี้มาอีก
มาทำอะไร
ก็มาหาน้องไง
แบมทำอะไรแบมเรียนอะไร ฮะ
เคมี
ซ้ายว่า เรียนเคมีนะ มันไม่ยากนี่
อยาก สมองอัจฉริยะ
แบบทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ เขาน่าจะรับอยู่ไอ้นี่หรือเปล่าสนามอ่ะ
อะไรนะไปทางไหน
ของเราเลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
<laughs> ของเราเลี้ยวขวา
โอ้ โห คนบอกทางเนี่ย ให้มันเห็นแบบอันนี้ดีโม เออหน่อย โอ้ตากล้องดิ ให้อะไร
ถึงแล้วนะคะ
ถึงไหน แต่สีขาวเนอะ
ถึงบ้านของเรา
เขา
สีขาวก็ไม่เหลืองนะคะ เพราะว่าฟันเราขาวค่ะ
ดูใน TikTok
ไม่ได้ฟันเหลือง
อื่นใส่ยาสีฟันฟันสีขาวอ่ะ1 เดือนอ่ะฟันยางมันเป็นสีเหลืองเลย
เหรอ
เออดูใน TikTok
เขาใส่สีม่วงเนาะเพราะว่าเขาอกหัก
แล้วทำไมไม่ไปต่อล่ะ เอากาวให้มันติดให้
ต้องให้คนอื่นต่อให้
ให้ใคร เออ ไหนไปทางไหนนี่
ซ้ายมือข้างหน้า
ไหน
ซ้ายมือด้วย
อะไรทาฟันทำฟันนี่นะ
อืม
อ้าวเราจะจบได้ไหมวะ ต้องไปหาที่จอดนี่นะ
ใช่นู่นจอดให้เขาลงก่อน โอเคค่ะ